ทีมแรก มึงไก่ไม้แต่งตัวดีๆ เข้าไปซื้อรถซุปเปอร์คาร์ในศูนย์ มึงเลือกคันที่แพงที่สุด เอาให้คนทั้งศูนย์เนี่ยนะเข้ามามุงมึงดูแลมึงเป็นพิเศษ เหมือนกับจะกราบตีนมึงทั้งศูนย์
ไอ้รอยนิ้วมือเนี่ย แม่งเป็นเรื่องสำคัญมากนะเว้ย มึงต้องระวังให้ดี เพราะว่ามันจะเป็นหลักฐาน สาวถึงตัวพวกเราได้
สวัสดีครับท่าน สนใจคันนี้เหรอครับ งั้นเดี๋ยวผมเอากุญแจมาให้ครับ
มึงเชื่อกู ร้อยทั้งร้อยเนี่ย กุญแจรถทุกคันในศูนย์ แม่งต้องอยู่ในตู้เดียวกัน ส่วนกูทีมที่สอง กูจะเอากล่อง relay box ของไอ้ไม้ ไปยิงกับรถเป้าหมาย เพื่อให้มันล่อสัญญาณออกมาแล้วบอกว่าสัญญาณไม่ถูกต้อง
สนใจดูด้านในได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปเอาน้ำให้นะคะคุณลูกค้า
และผม จะยิงสัญญาณจากเครื่อง relay box ของผม ไปที่กุญแจทุกดอกในตู้ มันต้องมีสักดอก ปล่อยสัญญาณ ไปที่รถที่พี่โตบอก และสัญญาณนั้นจะกลับมาที่ตู้ของผม
เฮ้ยเดี๋ยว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 กูว่ามันยังขาดอะไรไปอย่างนึงนะเว้ย
อะไรของมึงวะ
แล้วพวกเราจะเอารถออกมายังไงอะ รอพอทั้งคืบเลย
ไม่ต้องห่วงนะไอ้เข้มทีมที่สามเนี่ยกูจะให้มัน แกล้งทำเป็นรถเสีย ตรงยามหน้าศูนย์ ใกล้เวลาที่จะเริ่มงานเวลาที่เจ้านายของมันเนี่ยจะทยอยขับรถออกมา แต่ยามเฮี้ยเนี่ยมันไม่กล้าให้รถเสียขวางทางรถเจ้านายของพวกมันแน่
รถผมเสียพี่อยู่ดีๆมันก็ดับอ่ะเป็นไรไม่รู้อ่ะ
มาตายตรงนี้ เดี๋ยวนายผมออกมา พวกผมจะเดือดร้อน
งั้นพี่ต้องช่วยผมแล้วล่ะ
เร็วๆหน่อยนะน้อง เดี๋ยวนายพี่ออกมา รถเสียแล้วสิ ไปช่วยเขาหน่อย ไปช่วยเขาหน่อย
ครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องฮะ
เปิดฝากระโปรง เร็วๆนะ
แล้วไงต่อวะ
กูก็จะส่งสัญญาณที่ถูกต้องเนี่ย ไปที่รถเป้าหมาย เปิดรถ เข้าไปนั่ง เตรียมรวย กูจะกดปุ่มสตาร์ท แล้วกูก็จะขับรถแม่งออกไป ชิบหายแล้วไอ้ไม้ คันนี้มันรุ่นเก่า มันใช้กุญแจเว้ย มึงมานี่เลย
iQIYI, strange name, amazing shows.
iQIYI.